เป็นจังได นอนรับฝันดีอยู่บ่
ฝันดีอยู่ <laughs> ฝันเห็นตุกอน
บอกเลขคิวได้นี่เนาะ เอาเลย คือว่าสั้นนะนะ
ฝันเห็นตุกอนบ่ออกจากเฮือนบ่ได้น้ำท่วม
น้ำท่วมออกจากเฮือนบ่ได้มื้อนี้แม่นบ่
แม่น
ถ้าเพิ่นออกจากเฮือนได้นี่ยันมาฮอดพี่อยู่มื้อนี้เนาะ
ยันมาฮอดห้านอยู่เนาะมันนี่ออกมาบ่ได้
บ่แม่นถึกชะนีแล้วจักบ่ หรือว่าในได้ดีฮะ
ย่านอยู่
เอาเลย เฮ็ดจังไดบัดนี้เนาะ
ย่านแม่นอยู่เนาะขึ้นฮอดลาวจ้อยจ้อยอยู่
สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพและฮักแพงเบิดสุขูสู่คน เบิดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าจะเป็น FC ทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวกับไพ่บ่าวลาวคือเก่า พ่อพ่อกับบ่าวกับไพ่มื้อนี้ก็อยู่ที่ห้านเจดาวเพิ่นเนาะ มาถ่ายถามเรื่องของค่าใจเนาะทาง FC เพิ่นคอมเมนต์มา เพราะว่าย่านเจดาวเพิ่นนี่ คือ คารมลงชะนีของพระก้อนแล้วว่าซั่นเนาะทางบ่าวกับไพ่ก็เดินทางมา ได้ ถ่ายทำสัมภาษณ์เนาะถ่ายถามเรื่องราวต่างๆนานาเนาะอยากจะฮู้ จริงลึกจังใดเนาะก็ให้เข้าไปหับฟังหับชมอยู่ในคลิปเนาะที่บ่าวกับไพ่สัมภาษณ์ ต่อไปนี้พี่น้องก่อนจะเข้าไป ถ่ายถามทางเจดาวก็ฝากกดแชร์กดไลค์ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะขอให้บ่าวกับไพ่มีกำลังใจได้ถ่ายทำคลิป ใหม่ๆเพื่อเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมกันต่อไปว่าสั้นเนาะถ้าหากว่าบ่าวกับไพ่ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่ง มาชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจให้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเอาหลายใหญ่ห่างเนาะ เข้าไปทักทายสบายดีทั้งเจดาวเพิ่นเด้อมาฮอดบ้านฮอดห้านเจดาวเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนอื่นก็สบายดีเด้อเจดาว
สบายดีคือกันเอฟ
โดย
ซี
เป็นจังได นอนรับฝันดีอยู่บ่
ฝันดีอยู่
บอกเลขคิวได้นี่เนาะ
ฝันเห็นตุกอน
เอาเลย คือว่าสั้นนะนะ
ฝันเห็นตุกอนบ่ออกจากเฮือนบ่ได้น้ำท่วม
น้ำท่วมออกจากเฮือนบ่ได้มื้อนี้แม่นบ่
แม่น
ถ้าเพิ่นออกจากเฮือนได้นี่ยันมาฮอดพี่อยู่มื้อนี้เนาะ
ยันมาฮอดห้านอยู่เนาะมันนี่ออกมาบ่ได้
บ่เหลือเพิ่นว่าจะออกมาแต่ว่านี่ได้มันหนักคำก่อน
อืม
ก็เลยบ่ได้มา บ่แม่นถึกชะนีแล้วจักบ่ หรือว่าในได้ดีฮะ
ย่านอยู่
เอาเลย เฮ็ดจังไดบัดนี้เนาะ
ย่านแม่นอยู่เนาะขึ้นฮอดลาวจ้อยจ้อยอยู่
ตอนนี้หันได้
แม่น
อยู่กับบ่ได้กินกับบ่เป็นบัดนี่
กินกับบ่แซ่บ
เอ้ยเนาะ คือมาสร้างว่าแท้เรามีของดีอ่ะอาลีซะตู้จันก้อนนี่
อืม
คันเรามาแบบ พายเงินมาโลดมา แต่งเอาโลดนี่ เฮ็ดจังไดนี่เกดาว
เจ็ดจังใดเอาเลยบ่เลยใดให้เอาเลยบ่
เอา แล้วแต่เจ้าแล้วน่ะเนาะเจ้าสิเอาเลยบ่ หรือว่าไหน
ก็ให้คิดเบิ่งจักชกเสมอก็แล้วเอาเออ
คิดเบิ่งจักสองสามมื้อ หมายประตูก้อนซ้ำนั่นแล้วรอได้ได้
รอได้ได้เนาะ
สองสามมื้อนี่
ให้คิดเบิ่งก่อนเห็นว่ากะ
เจ้าสิบตีเรามีอายุหลายบ่ เบิด
กสิติแน่น้อยหนึ่งแล้วอายุเราหลายได้สัมพอเลยเนาะ
อายุเราจากฮอดเจ็ดสิบได้หกสิบแปดได้
อืมหาอะไรยังวะ ก็สิคิดคิดคิดต้นต้นที่อันอายุนี่แหละจะติดขัดต่ออายุนี่แหละ เขาสิบ่สะดวกสบายในการหาเงินแบบเฮาเด้
แมน
จะหน่อยสิว่าอันใส่คนอันแก่ชราอีกพอแห้งและสิถือกฎหมายอันนี้อีก
เราก็สิ อยู่แต่นะอยู่แต่บ้านเราพุ่นเนาะเราสิมาบ่ได้เอา
อืม แล้วสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเฮาบ่ได้
คุณก็มีทรัพย์สินคือกัน อันนะ หลายคนก็เห็นในคลิป ก็ว่าเจ๊ดาวคือเป็นห่วงเป็นใยทุกก้อนเป็นพิเศษบ่แม่นถือ ของดีถือเสน่ห์พ่อเฒ่าก้อน แล้วบ่ว่าซั่น ตัวนี้ก็ยังบ่ฮู้ว่าบ่ฮู้จัก เพิ่นว่าเห็นเจ้าเฮ็ดกันเข้า ไข่ดาวไข่เจียวไปต้อนทางพ่อเฒ่าก้อนนั่นนะ ยันแม่นอยู่ข่อยว่าเนาะ หรือว่าจังได๋จิตใจคิดจังได๋ค่ะ
แม่น เป็นห่วงแล้วเราเฒ่าแล้วย่านเราบ่มีแนวอยู่แนวกินเพราะว่าเราว่าบ่มีเมียบ่มีผู้หนึ่งข้าวให้กินเฮาก็เลยเฮาก็ขายแนวกินเนาะเฮาก็เลยเออ ก็เลยว่าเออเป็นห่วงเราย่านเราบ่ได้กินข้าวฝนก็ตกก็เลยเฮ็ดไปฝาก เอฟ ซี อย่าคิดหยังหลายเด้อ
คิดแนวนั้นเนาะ
เออ
แต่ว่า เอฟซี
เอา
ส่วนหลายเพิ่นบัดบ่คิดแนวนั้นบัดแต่ที่ผ่านมาเด้ว่าซั่นเราก็บ่ได้มีลูกมีเมีย
อืม
หันนะก็คือบ่ว่าบ่ได้เป็นห่วงเป็นใยเป็นพิเศษแบบนี้ว่าซั่นบัดท่านอ๋องเด้ค่ะ
เออ
ท่านอ๋องเด้บ่ได้มีมีบ่ได้มีลูกมีเมียคือกัน คือบ่เฮ็ดไปต้อนเราแน่ท่านอ๋องนะ
ท่านอองว่า
แม่น
ข่อยบ่ได้เฮ็ดไปต้อนได้แต่เรามากินอยู่เฮือนโลดอยู่ห้านโลด
นาน
อันนี้อันนี้ให้พิเศษค่ะ
พิเศษคักเพิ่น
อยากอยากอยากตอนแรกก็ออกมากินโลดแล้วก็เมื่อมันสิย่างหยัง้
โอ แบบนี้ซะเนาะ
หักแพงกันคือเก่าหั้นแล้ว
แบบนี้กับท่านอ๋องน่ะเนาะ
อืมพอท่านอองเรายังอันไปมาสะดวกสบายเด้อืม
ยังหนุ่มโอ้ยังหนุ่มยังแน่ ตุก้อนบัด
กลับมากินแล้วแหละอยู่เฮือนก็ฮู้อยู่เนาะห้านอยู่ใส่
มันไกลเนาะตุก้อนเนาะ
แม่น คือทุกคนนี่
แต่ว่าบ่ได้คิดอย่างไรเนาะ
เออบ่ได้คิดหยังหลายเป็น
มีแต่ว่าคิดเป็นห่วง
เป็นห่วงเราเราก็สัมพออะไรเออนับถืออันเป็นอันสัมพอแหละเนาะเราก็อายุหลายเลย
เป็นห่วงเป็นใยคนเฒ่าซื่อๆ นี่ เอฟ ซี ก็ยังมีโอกาสอยู่ได้ชานี่ฮะ
อืมยังเฮายังบ่ได้ทันได้คิดอีหยังดอกบ่คิดอีหยังคิดนับถือหักแพงกันหั่นแหละกับตุกอน
โอ
หยอกไงกัน้ซื้อให้เราอันมีอายุแบบยืนยาวแหน่เราก็ห้าหกสิบแหละ
เพราะว่าต่ออายุให้มีความสุขบั้นปลาย
อืมอืมอืม
แนวนั้นเนาะ
อืม
บ่ได้มีเรื่องอื่นเลยเถิดเข้าไปหลายกว่าหัน
บ่
อันที่ว่าโดนของดอกของดี
<laughs>
ลงสนองซะนี่นั่นบ่มีตอนนั้นเนาะ
บ่มีบ่มี
บ่มีเลย หากแต่ว่าคิดดูโตนสงสารเราซื่อๆย่านบ่มีผู
อืมตอนสงสารเราอยู่ผู้เดียวเออนั่นแหละ
้ เฮ็ดแรงเฮ็ดงานให้กิน อืมเนาะแนวนั้นซะ
เฮาน่ะเห็นคนละอีต้นแล้วน่ะ
เจ้าอันบ่
อืมอีต้นอีต้นคนคนเขาถอกเขาท่านนี่ฮะยังอีต้นมาคอนี่เฮาให้โลดแนวอยู่แนวกินน้ำในเขาเขาอยากเขาเฮายังปั้นให้โลดเพราะว่าเฮาอีต้นเขาเขาก็ มนุษย์คือกันกับเฮาแต่แน่มันต่างกันมันบ่มีบ่มีก็คือบ่มีได้ผู้บ่มีก็ได้แม้แต่น้ำสิกินก็ยังบ่มี
ลาวก็คือว่ามีลูกหลายคนอยู่เนาะมีเมียหลายคนอยู่ก็ยังบ่มี
อืม แต่เราก็ยังอยู่ผู้เดียวหั่นเด้
ไผมาเบิ่งมาแยง
อ้าว
บ่ฮู้ว่าเป็นย้อนสาเหตุใด
เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
อยากเอาเมีย
หลายคนบ่หรืออะไรเอาลูกแล้วจังบ่แต่ว่าลูกอะคือลูกเนาะเขามีครอบครัวแล้วเขาก็ต้องไปอยู่กับครอบครัวอันนี้เป็นเรื่องธรรมดามันก็ต้องแยกอยู่ไผอยู่มันย้อนหยังย้อนไผก็มีครอบครัว
น้อยอยากเอาเมียหลายคนไปสิ
คือลูกนี่ก็ต้องอยู่กับครอบครัวเขาก็บ่มาอยู่อยู่แล้วนอกจากเจ้าบ่มีเมียบ่มีผัวอะไรมาอยู่กับพ่อกับแม่ได้แต่เฮานี่เฮายังบ่ได้ดูแลพ่อแม่พ่อหยังเฮาก็อยู่กับอยู่ครอบครัวเฮาเด้มีแต่ไปมาหาสู่กันได้หรือว่าบ่มีเงินมีคำก็ยืนกันได้ แต่ว่าสิให้เฮาไปอยู่นำตลอดก็อยู่บ่ได้แล้วคือเฮาผัดอยู่เฮือนเฮาแบบนี้หั้นนะ
โดย
คือกันหั้นแหละเขาก็คือเขาบัดไปหาเงินเนาะลูกตุกอนแม่นล่ะวะ
แม่น เอฟ ซี เพิ่นก็ อยากขอเฟซอยากขอ ไลน์แล้วก็ WhatsApp ของเจ๊ดาวว่าซั่นอยากคุยอยาก
อ๋อไลน์เลยก็เด้อเดี๋ยวให้ไปถ้าใครอยากได้ไลน์มีหั้นแหละเดี๋ยวสิลงให้ในนี่ก็ได้เด้อ
มีบ่ อื ม
มีไลน์มี WhatsApp
มันสิบ่บึนวึนบ่คนโทรมาน่ะ
WhatsApp นะ โอ้โอ้ยแต่ชั่วโมงนี้ก็ยังวุ่นๆเลย
คันว่า อันข่อยบ่ได้ให้หลายคนข่อยให้แต่สองคนหนึ่งยังวึนวึนจักมาจากทางใดเนาะ
ไลน์นี่บอกเลยว่าบ่ได้ให้ไผเด้อนี่ แต่ว่าถ้าอยากได้ก็สิให้อันเด้
ไลน์ ไลน์นี่สิให้หลังไม้บ่หรือให้หน้าไม้ คันให้หน้าไม้นี่จักมาไผแม่นยาได้โทรมานี่ฮะ
ก็สิให้
แฮงสิบ่ว่างบัดนี้ฮะ
อันนี้ไลน์อันนี้นะ
มีทั้งคนลาวมีทั้งคน
มีทางคนไทย
คนไทยมีทั้งคนลาวนอกโทรมา อยากได้เฟซอยากได้ ไลน์แต่ก็ส่งให้แล้ว เจ้าบ่ฮับบัดนี้
ปลามันหลาย
ให้มาบอกอีกให้มาบอกว่าให้เจ๊ดาวฮับเป็นเพื่อนในเด้อว่าซั่น
มันละ มันหลายเกิน คือคือข่อยหับไปน่ะ มันบ่นับเลยนะเฮาก็เลยแบบจะเบิ่งข้อความเด้อนี่ก็คือเฮาตอบไปเลยได้
หลายโพดเนาะจักสิหับไปหับยา
คือตอบไปแล้วนี่นี่ตอบไปแล้วนี่
อืมโทรมาก็บ่ง่ายๆเนาะ
ตื่นนอนมานี่เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเลยนี่เจ้านี่คือนี่ข้อข้อความนี่เป็นข้อความใหม่ไปเลยได้ แต่ตื่นมาแล้วนี่โทรศัพท์ มีแต่ข้อความ
บ่จักโทรบ่จักแชท
มีทุกอย่างเลยแล้วเฮาก็
มีทุกอย่าง
ถ้าเฮาสิมานั่งตอบอย่างเดียวเฮาก็ได้เฮาต้องไปตลาดต้องจัดห้านต้องขายเครื่องเดี๋ยวมันก็เลย
กะเกียมกะเกียมเครื่องข่าย
มันก็เลยตอบแน่หับแน่บ่ได้หับแน่ อืม อันนี้ อันนี้ไลน์อัน
ไลน์
แต่ว่ายังบ่ได้ให้ยังบ่ได้ให้ คิว อาร์ code ไอ ดี ไลน์
แต่ว่าไลน์นี่มีสื่อแล้วอยู่ในนี้พี่น้องเอ้ยเอฟ
ชื่อก็ดาวดีแล้วเด้อดิเบิ่งแล้วเบิ่งเอาเอาทันก็ทันบ่ทันแล้วก็อย่าเด้อนี่
ซี อ๋อเนาะ ทานทานทานเพิ่นฮู้แล้วนี่เดี๋ยวเพิ่นก็พิมพ์เข้าไปหาคนเบิ่งเอง แห่งสิจัก ไผจักยาแล้วโทรมาบัดนี้วุ่นวุ่นวุ่นเขาแล้วบัดนี้ทาง
อืม
WhatsApp ทางอันแชททาง Facebook ทาง ไลน์ บัดนี้ สิมีเวลา
อืม
ตอบอยู่บ่คอมหมอคอมเมนต์บัดนี้
ถ้าอยากฮู้หยังกะนี่แหละถามยูทูบเบอร์เด้อแล้วก็ติดต่อมา ก็มาถามอีกทีหนึงก็สิเปิดเปิดกล้องเว้ากันเนาะ
โดยเพราะว่าสะดวกคือมีแต่โทรเนาะ แต่ว่าถ้าว่าเป็นคนต่างประเทศนี่ก็โทรมาก็เว้าบ่ฮู้เรื่องสื่อสารกันบ่เข้าใจก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ต่างประเทศเนาะ
โดยก็บ่บ่ว่ากันเนาะเฮาก็สื่อสารกันลำบาก
โดย ถ้าว่าเป็น คนลาวนอกบ่สื่อสารกันเข้าใจบ่จังซี่ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง
คนไทย คนไทยแบบง่ายๆอืม
เอฟ ซี ทุกท่าน แต่เรื่องที่ว่าลงสนองเสน่ห์ของดีตู้จัดก้อนนั้นบ่แม่นเด้อเนาะตอนนี้ก็ยัง เปิดไฟเขียวคือเก่ายังบ่ได้มีคนแบบจริงจังจริงใจบ่
จีบได้คือเก่าจีบได้คือเก่า เอฟ ซี ถ้าทักมาอันตอบบ่ทั่วถึงก็ขอโทษขออภัยคือกันและทางนี้ก็ได้ เพราะว่าข้อยก็เวียกงานหลายเนาะ ก็บ่ได้มีเวลาหลิ้นแต่โทรศัพท์เด้กลางคืนผัดขึ้นไปก็บ่เกิน สามสี่ทุ่มก็คืออยากนอนเลยเด้
รับแล้ว
แนวมันเลยเฮาเมื่อยเลยเด้
รับปลาฮอตโทรศัพท์
<laughs> แม่น
เนาะ
รับปะอย่าว่ากันเด้อตอบบ่ทันหรือว่า
เพราะว่าเฮ็ดเวียกหลายแล้ว
เออหรือว่าแอดมาแล้วบ่ได้รับหั้นนะก็ขอโทษขออภัยนำคือกันทางนี้ก็ได้ แต่ว่างแล้วก็สิรับหรอก
บางคนก็ บางคนก็เพิ่นโทรมาทางอัน เฟซข่อยได้เพิ่นว่า แอดไปหาอันเจ๊ดาวก็โดนโดนสองสามมื้อแล้วว่าซั่นยังบ่ตอบรับเป็นเพื่อนอยู่ว่าซั่น
เออ
ถ้าว่ามีเวลาไปไปบอกเพิ่นรับเป็นเพื่อนแน่เด้อสิโทรดินโทรคุยน้ำก็มีอยู่ได้หลายคนอยู่ได้
อืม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  <laughs>
บางคนก็ให้ติดต่อให้แน่ว่าซั่นเดียว เข้าเรื่องเพื่องแล้วปีใหม่ จะกลับมัน ไปดินน้ำลาวไปหาลาวว่าซั่นเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แถวไทยแถวหยังนี่นะ
เออ เออเออเออทักมาได้
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเคยโทรไปอยู่หาก เว้าบ่เก่งเพิ่นว่าเว้าน้อยๆแต่จริงใจได้เพิ่นเว้าสิ อันน่าก็บ่ฮู้คือกัน
แม่นบางคนก็เว้าสองสามคำเออดีใจแล้วก็โอเควางว่าอืม
แม่น เพราะว่าถ้าว่าสิคุยดนคุยยาวก็เกรงใจเจ๊ดาวเพิ่นญาติว่าเพิ่นติดเวียกติดงานค้าขายเครื่องเดี๋ยวลูกค้าเพิ่นมาสั่งอันนั้นอันนี้หั่นนะเพิ่นเว้าน่ะก็เลยบ่ได้โทรมาเว้ามาคุยดนเพิ่นว่าแต่จริงใจอยู่เพิ่นว่า
โดย
ผู้แหละเพิ่นว่า ทางเบิ่ง ปีใหม่สงกรานต์บ่หรือว่าปีใหม่ เดือนหนึ่งเดือนสองนี่ยังบ่ฮู้เพิ่นสิมาหลีดน้ำ
เออ
หากเพิ่นสิโทรหาเจ้าอยู่ที่
โอ้คันมาบ่บ่ยากบ่ยากมาลิ้นอยู่ห้านโลดแฮงสบายแฮงง่าย
มาพอโตเพิ่นเป็นแล้วเนาะ
อืมมาเว้ากันโลดแหละมักบ่มักก็จีบกันโลด
จึงคัก
<laughs>
เอาแล้วบาทนี่มากบ่มากก็มาเห็น
อันนี้ลูกค้า
อ่านลูกค้ามาเลย
ลูกค้าก็เข้าห้านได้บัดนี้
เอาป่านนี้ไปเสิร์ฟไปเฮ็ดให้ลูกค้าเลยบาทนี้ไป
ก็สิ ก็สิขอลาตัวก่อนได้บัดนี้ได้
โดยไปเฮ็ดรถไปเฮ็ดรถ
<laughs>
อ่าพี่น้องเอ้ยบัดนี้เจดาวเพิ่น
เอายังหำ
ก็ไป
ออกมาหาลูก
เฮ็ด
มาเขามาหาลูก
โอ
เขามาหาลูกชาย
้ มาหาลูกชายลูกชาย หมู่เพิ่นหลายเนาะ
หมู่หลายยังบ่ตื่นได้ยังนอน
ยังบ่ตื่น มาหาลูกชายอีกคือกัน ชวนกันไปทางไหนเด้ชวนกันไปปาร์ตี้ทางไหนเด้เนาะ
คนดัง ไปกินต่อกินตำกินนั่นกินนี้
แมน ตู้จันก้อนโทรมาแล้วบ่มื้อนี้
โดยโทรมาแล้ว
โทรมาว่าจังไดเพิ่นโทรมา
โทรมาว่ามื้อนี้บ่ได้บ่ได้ออกมาเด้อเพราะว่าน้ำแก่งอะค่ะมันท่วมหนทาง น้ำแก่งหรือน้ำห้วยน้ำห้วย
อืม น้ำห้วย
เออน้ำห้วยมันท่วมหนทางแล้วออกมาบ่ได้อืมเราก็เลยถามเป็นได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่วะกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วจิโร่
เพิ่นว่านะ
หลายหลายเออกินขัวจิโร่ เพราะว่าจิโร่มันอันมันหนีน้ำมันหนีน้ำออกมาเขาไปจับอารมณ์ในป่า
อืมหนีน้ำท่วมออกมาแหละ
อืมในห้วย อืม
เพิ่นได้กิโลมื้อนี้เนาะ
อืมแต่ว่ามีแต่โทรมาบอกว่าบ่ได้ออก บ่ได้อันบ่ได้ออกมาว่ะแล้วก็กินไก่ยังครูซื้อไก่ไปฝากเมื่อวานนี่ก็กินไก่ตัวนั้นแหละกับจิโร่
อืม มื้อนี้ เหงาแล้วมื้อนี้เพิ่นเนาะผู้เดียวอยู่ผู้เดียวบ่ม
บ่มี
ี
เอฟ ซี ก็บ่ได้ไปไปบ่ได้เด้น้ำท่วมหนทาง
แม่น ลูกหลานก็บ่ได้เข้าไปหา
อืม
ออกมาก็บ่ได้บัดนี้
มีแต่บอกว่าเออคันมันแดดแล้วจังบ่มีน้ำท่วมแล้วจังสิออกมาคันว่ามื้ออื่นฝนบ่ตกก็สิออกมาอยู่ว่ะ
ยัดออกมาอยู่ได้มื้อนี้
แล้วเราว่าเอ้าบ่ว่ามันสิบ่ลงมันแดดแหละเนาะ
แป๊บเดียวห้วยน้อยๆนะ ห้วยบ่ได้ใหญ่นะห้วยน้อยๆนี่นะแป๊บเดียวก็บก
ห้วยในบ่อนอัน แคมทางน่ะบ่
แม่น
เออเวลามันตกแฮงแล้วมันขึ้นมาเลยได้เนาะ
เวลามันตกแห้งมันขึ้นไวแต่ว่าบกง่ายนะน้ำน้ำห้วยน้อย
เอ อน้ำห้วยเนาะ
แม่น
โอ้คันเราออกมาก็ดีตัว
เราออกมาได้ดีบ่
ก็ดีกว่า
<laughs> คิดฮอดเราแฮงได้เนาะ
บ่ก็เราออ้กมาก็เราอะไรสิได้เปิดหูเปิดตาคือเฮานี่ยังว่าเอออยู่อั่นในแคมทางผู้คนหลายอยู่แล้วคือเรานี่เราก็สิเหงาอยู่ผู้เดียวแหล้ว
โอ
บ่มีไผไปหาเด้เคยมีคนไปหาแล้วบ่มีไผไปหา
แม่น
เราว่าเออคันบ่ออกมาก็พักผ่อน นอนสบายๆฝนก็ตกว่ะ เออก็นอนบ่หลับดอกเพิ่นว่าอืม อยู่ในเที่ยงนี่แหล้วว่ะ
เหงาแล้วอยู่ผู้เดียว
<laughs> ตากะบาปแล้ว
จักสิเว้ากับไผจักสิว่ากับไผเนาะ คนเคยมีหมู่
อืม หมู่แอนหมู่ลม
มาโอมาลิ้นน้ำบัดเงียบบัดนี้นะ
อืม
เหงาอยู่ได้บ่ติแล้วได้
บ่แม่นนั่นเรื่องเรื่องอันพ่อบ้านนะบ่แม่นเขาบ่ให้ออกไปไสให้ออกไปอยู่แต่ว่าอัน พวกยูทูบเบอร์นะให้เขาไปถ่ายก็สองสามมื้อเขาไปถ่ายเทื่อนึงเขาไปอั่นเขาไปคุมื้อหลายมันจะว่าแบบว่ามันคือว่าบ่งามหั้นนะทางบ้านเขาว่าแนวนี้เขาก็บ่ได้ห้ามหยังด้อก
โอ
เขาไปคุมื้อโพด
เราโทรมาบอกมาเว้านำหันใด
อืม
ทาง
เราเว้าสู่เราฟังเด้เราถามเราเล่าสู่เราฟัง
ได้ยินคือว่าทางการทางนายบ้านเพิ่นสั่งยุติบ่ให้ตู้จันก้อนออกสื่อโซเชียลว่าซั่น
บ่ได้บ่ได้ยุติ ออกออกมาได้อยู่แต่ว่าแต่ว่ายูทูบเบอร์คือซุมเจ้านี่เขาไปถ่ายคุมื้อน่ะบ่อยากให้เขาไป เพราะบ้านเขามันเป็นบ้านที่แบบว่า
โดย
สองสามบ้านได้รวมกันเด้
โดยอ้าว เพราะว่า
เค้กเอาน้องไว้ลูก
ทาง นายบ้านเพิ่นก็ ถ้าว่า อยากถามตู้จันก้อนเพิ่นก็แบบว่าบ่อยากให้เว้าเรื่องอันละมุกหรือว่าวิจารณ์
เออแม่น
หลายปานใดหั้นนะ
ก็ เว้าได้กับเรื่องทรัพย์สินนี่นะก็บ่อยากให้เว้าอืมเพราะว่ามันจะบ่งามว่าลาวเฮานับถือวัฒนธรรมเนาะ
แม่น แม่น
แต่ฮ้านเฮานี่ใส่ชื่ออันนั้นนั่นก็ยังให้ปลดซำนั้นแล้ว
ปลดออกเนาะเพราะว่ามันเป็น
เออ เว้าได้แต่เว้าให้สุภาพอะนะว่าซั่นซะบ่ให้เว้าเรื่องลามก
แม่น อันนี้โลจักอีหยังอียาบางคน เอฟ ซี ก็ ผู้อยากผู้อยากเห็นก็มารอถ่าตัวเป็นๆเนาะเว้าเจ็ดแปดดอกว่าซั่นแม่นบ่แม่นบ่จัก ทางนี้ก็
จัก
ตัวนี้แหละที่เว้า มันสิเสียหาย หลายกว่าหมู่เนาะ
อืม
ลูกเมียเราก็จะปบเมื่อ
เขาจนหนีเขาจนย้านเนาะ
แม่นจักแม่นบ่แม่นบ่จักตัวนี้ก็เพราะว่าไผก็บ่ได้ฮู้ได้เห็นมีแต่ตู้จันก้อนเราเว้าเองเออเอง
อืมอืมไผก็บ่ฮู้
อันเรื่องเจ็ดเรื่องแปดนี่ แต่ว่าบางคนก็ส่วนหลายก็สิบ่เชื่อ
อืม
เพราะว่าอายุก็หลายแล้วหั่นนะไผสิเก่งแท้
แม่นแม่น
เนาะ คันยังหนุ่มยังน้อยนี่ก็ยังบ่ได้นะข่อยว่าเราอายุหกสิบแปดแหละ
นั่นแหละเว้าแบบเรื่องอันลามกอิหยังเขาก็บ่อยากให้เว้าเว้าเรื่องของดีบ่หรือว่านี่ก็เว้าไปทางนี้เจ้าเจ้าไปปัวไปปิ่นไปปัวค นบ่หรือใดๆก็โอเคเว้าได้แต่บ่ให้เว้าเกินสรรพคุณหั้นนะ
เนาะเว่าเรื่องว่าเออ แม่นว่าว่าข่อยมีสมุนพกสมุนไพรไผเป็นอันนั้นอันนี้กะ
อันนี้มันซอยคนแหละโอเคได้
บางคนก็ดีย้อนก็หลายคนอยู่ถ้าว่าไผเป็นก็
เออ
มาหาหรือว่าติดต่อมาได้
เออ
บางเทื่อก็ดีย้อนเช้าย้อนก็มีอย่างที่ยังใครเนาะ อันนี้ว่าแต่เรื่องอยากได้แต่เมียอย่างเดียวไม่ได้สนใจไผ มาเห็นมือเดียวอยากเอารถจังซี่
มีแต่เจมีแต่อยากขออย่างเดียวขอมาอยู่เฮือนบอกขอมาหนึ่งข้าวสุกินโลด
แม่นอยาก อยากแต่งเอารถนะเดี๋ยวนี้ฮะ จักเขามักบ่มักบ่จัก
เขากะผู้หญิงเขาก็ไปนำบ่ได้คือกันเงินหลายก็อย่าได้
แม่น แม่นเงินหลายก็เอากันไปก็มันสิบ่มีความสุขแล้วแนวคนบ่ได้มักฮักกันจังนี้ คือเจ้านี่ก็สิเอาอยู่บ่ละมาแบบเอามือเดียวรถจังซี่
เฮาก็บ่เอาแล้วมือเดียวไผสิไปเอาเนาะคันว่า
อ่าน ให้เอามือหนึ่งเข้าให้กินรถ
เขาว่าคนเฮามันก็ต้อง เขาฮ้องว่าหยังมันต้องรู้จักกันแบบว่าอย่าง อย่างน้อยกะ อย่างน้อยกะสามเดือนเนาะสี่ห้าเดือน บ่แม่นว่ามาปุ๊บเงินร้อยล้านพันล้านสิเอาไปโลดมันก็เป็นไปบ่ได้คือกันแหละ
เนาะ เพราะว่าต้องเบิ่งใจกันก่อนนะครับก็ได้ดอกไปเบิ่งนี่เราอายุหลายแล้วคน รุ่นซ้ำเจ๊ดาวนี่ คนงามป่านนี้มีสิทธิ์เลือกได้ บ่ว่าสิไปเอาผู้เฒ่าป่านนะ
สมมุติค่าดองค่าดองร้อยล้านมาปุ๊บให้เฮาไปอยู่นำเลยเฮาก็ไปบ่ได้คือกัน เพราะว่าแม่นอยู่เงินเจ้าก็ซื้อชีวิตเฮาทั้งชีวิตแล้วเด้ซะไผสิไปอยู่นำจักเขาสิฆ่าสิตีเฮาบ่แบบนี้
เฮาเมื่อแล้วใส่เวียกใส่งานเฮาทุกต้องต่อยไผสิฮู้เนาะใส่หยังทุกอย่างกับไผสิอยู่นำได้
มันก็ต้องมันก็ต้องร่วมกันอย่างน้อยสามเดือนสี่เดือนคบกันก่อนเมื่อวานนี่เด้ว่าไปซื้อคำว่าสิมาขอซะบ่หรือใดๆเอ้าบ่เห็นซะบ่ลง
บ่กล้าเอาคือกันได้ ขอแพ้นะ
YouTube อะ
เห็นอยู่หากแต่ว่าบ่ฮู้ว่าขอไผนะ
เฮา เอฟ ซี ถามว่ามาขอเฮาบ่เฮาว่าเฮายังบ่ฮู้ได้เรายังบ่ได้เว้าอิหยังเฮาว่าเออเราไปซื้อคำหันตะเปิบ อืมอันนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาว่าบ่แม่นติเฮาว่าเราเราอะนะซื่อๆติเราไปซื้อมาใส่เราเองติบ่เกี่ยวกับเฮาดอกเฮาว่า
แต่ว่าเราเอาคำไปขายไปจัก รับไปแปลงไปอันนั่นรถได้เมื่อวานยังเงินบ่จุบ
เออ นั่นแหละไปกับทินอ่องนั่นแหละ
แม่น
ว่าแล้วอันเอาคันหมากมาขอข้างแน่ได้ลงในใน YouTube อู้
เอาคนมามาขอคักแน่
ว่ะ มาแล้วแล้วโอ้น่าน่าสิน่าสิน่าสิเอาก็มีเฮาแล้วเป็นเจ้าสาวเฮางงเลยไผเอาลงอ่ะว่ะเออ
เจ้าสาวได้ใช่ใครเป็นเจ้าสาวนะ เจ๊ดาวเป็นเจ้าสาว อยู่ในหน้าปกคลิปพี่น้อง
เขาบ่ได้ถามเฮาเลยเด้ว่ะ
ใครเป็นคน เฮ็ดเอาลงมานี่ คลิปใครอ่ะ
ต้องเบิกทินอ่องทินอ่อง
ที่น้องนี่ให้ให้เลยเจ้าบ่ได้อนุญาตจากข่อยเจเพิ่นลูกค้าเพิ่นมาพี่น้องเอ้ย
โอเค
โอ้โดยอาสบายดีเจ๊ดาว
สบายดี
โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็ได้ถ่ายทำหลายเรื่องหลายเล่าวพี่น้องเอ้ยเนาะเกี่ยวกับทางเจ๊ดาว อันที่ว่าคือของดีหรือว่าลงเสน่ห์ของพ่อตู้จันก้อนนั้นบ่แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีแต่ทางเจ๊ดาวเพิ่นคิดเห็นทางอันพ่อเฒ่าก้อนนับถือเป็น ผู้ใหญ่หรือว่าเพิ่นดูโตนผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีผู้เบิ่งผู้แยง นึ่งข้าวเป่าไฟให้กิน เพิ่นก็เลยเฮ็ด ข้าวผัดไข่เจียว ฝากไปให้ เรื่องลับลมคมในหรือว่าถึกสนอกชะนีบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิพอประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่าวกับไผก็ ขอขอบขอบใจเนาะทางเจดาวเพิ่นที่สละเวลามานั่งโอ้นั่งลมนำและก็ขอขอบบุญขอบคุณนำพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ขู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจทางบ่าวกับไผตั้งแต่ต้นตลอดมาพี่น้องเอ้ยก็ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บจะได้ความไข้จะมีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจปรารถนาเนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี